โอ้โห ได้ตัวอีกแล้วครับ ได้ตัวอีก ได้ตัวจนได้ครับ ได้ตัวจนได้ครับกับเหยื่อ ยางตัววายนะครับ ยางตัววาย กับปลาช่อนนา ปลาช่อนนา ไซส์นี้ก็โอเคครับ สวยงามแท้ครับ มาถ่ายรูปกันครับ Kalau gitu bagus กบยาง ตัววายตัวใหม่ฮะ ตัวใหม่โอ้ย ก็ตัวจนได้ครับ กับเหยื่อยาง ตัววายนะครับ ตัววาย เหยื่อยางตัววายของ NaYo.Narathiwat นะฮะ โอเค mantap bagus เดี๋ยวถ่ายรูปฮะ สองเต็ม นี่ครับ Mantap babo อะไรที่ bagus เดี๋ยวมาถ่ายรูปฮะ โอ้โห ได้ตัวอีกแล้วครับ ได้ตัวอีกแล้วครับ มีตัวแล้วมีโดนนะฮะ กับกบยางตัววายนะครับ เป็นงาเป๊ะ ตัววายเลย มีตัวมีโดนจริงเอ้ย เอ้ย เอ้ยขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับกับกบยางตัววายนะครับ Okey, kalau gitu mantap babu. กบยางตัว Y.